สวัสดีปีใหม่จีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนา มีแต่ความสุขความร่ำรวยตลอดปีเลยนะคะ ปีนี้กลุ่มบริษัทมโนยนต์จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ขึ้นในทีมชุดกีฬา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พนักงานหันมาดูแลสุขภาพและออกกำลังกายกันมากขึ้น โดยภายในงานจะเริ่มด้วยการรับคำอวยพรจากผู้บริหารของแต่ละบริษัท เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพนักงานทุกคน และเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันของปีนี้
ครับก็ ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยอีกปีหนึ่งนะครับ ก็ สนุกให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับ
และการที่พนักงานของแต่ละบริษัทได้มารวมตัวกัน ทานอาหารร่วมกัน เพื่อช่วยกระชับความสัมพันธ์ของพนักงานที่อยู่ในเครือ ตามมาด้วยกิจกรรมการประกวด ที่ช่วยสร้างสีสันและกระชับความสัมพันธ์ให้กับพนักงานของแต่ละบริษัท
ต่อไปเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ บริษัท เอ็ม เอ็น Inter ค่ะ
อีกทั้งยังมีการจับฉลากแจกของรางวัล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานทุกคนที่อยู่ในเครือด้วยค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอให้เป็นปีทองสำหรับทุกคนค่ะ